ร่วมเปิดศึกโดย โปรวาเมดแอสตาแซนทิน
ต้องตอบว่าราศี มีนครับ
มีนฮะ ดูแล้วไม่รอดแน่ฮะ อินดี้นี่ฮอตครับผม
ฮอตแน่
ฮอตนะแล้วทุกสายตาขนาดในห้องส่งนี่ยังฮอตขนาดนี้ นะฮะ ข้างนอกนี่ไม่เหลือฮะ
ไม่ได้พักเลยนะอินดี้เนี่ยไม่ได้พักไม่ได้เกี่ยวเล่นละครนะ ไม่ได้พักสักคืนนึงก็ไม่ได้พัก
โอที
โอทีทำโอที
โอทีตลอดเวลา
โอที
พี่แจ๊คตอบว่าราศี
มี
น
ครับ
อินดี้
อินดี้ผมอยากให้อินดี้เนี่ยเป็นแฟนกับข้าวโอ๊ตนะ
ทำไมอ่ะ
คู่นี้ก็ดูเหมาะกันน่ะตอนแรกเหมาะกันแล้วผมก็แลกไลน์กับอินดี้แล้วน้องก็ให้ไลน์มาเดี๋ยวผมจะต้องถามแน่นอนว่าแบบมีใจกับข้าวโอ๊ตหรือเปล่าเพราะตอนแรกที่คุยกันเนี่ยตอนคุยปุ๊บอินดี้บอกว่าตอนแรกผมจะโกนหนวดแล้วแต่พอรู้ว่าข้าวโอ๊ตเนี่ยชอบไว้หนวดยาวเลยทีนี้
จริงเหรอ
ใช่
ไม่แล้วแลกไลน์กับอินดี้แลกไลน์กับเขาโอ๊ตเนี่ย
เพื่ออะไรจะไม่ได้ซื้อครีม
ไม่เอาจับคู่ให้เขาไง
ให้เขารู้ความเป็นไปจากอินดี้เท่านั้นแต่เขาโอ๊ตไม่ต้องการเหรอ
ไม่
จะอยู่เมืองไทยอีกนานไหม
อยู่อีกนาน
ไม่กลับประเทศไปอ่ะ
เอาจริงๆนะ แอฟริกาฝนตกมากเลยฝนไม่ตกเลยช่วงนี้ไม่มีน้ำแห้งแล้ง
ไม่มีฝนเลย
ไม่มีฝนเลยโอ๊ยหิวน้ำ
เวลาสมมติว่าเราเห็นพวกยีราฟมาเราจะส่งเสียงไอ้ยีราฟมา
ใจเชอเบลนิดนึงเดี๋ยวเขาจะไม่อยู่ไม่จบรายการ
เชอเบลถามอะไร
เชอเบลไหวแล้วอ่ะรัศมีแขชอบ
หน้าอะไรเธอเธออย่าพูดอย่างนั้นหน้าฉันสวยกว่าเธอเยอะ
ราศีตอบว่าราศี มังกร
พี่นัท
ตอบเพราะอยากถูกหรือตอบเพราะอยากได้พี่นัท
ไม่ก็คือ จากการถ่ายแบบอะไรของเขามาช่วงนี้เขาค่อนข้างฮอต แน่นอนว่าพอคนมันฮอตเนี่ยก็ต้องมีคนสนใจ ก็คิดอย่างนี้ส่วนอินดี้ก็ ตอนแรกก็เลือกระหว่างสองคนนี้ ไม่เลือกอินดี้ดีกว่าคนเลือกเยอะละอะไรอย่างเงี้ยชนงชนีเลือกกันหมดน่ารำคาญอย่างเงี้ยก็เลยเลือกพี่นัทดีกว่า
เอ็มตอบว่าราศี เมษค่ะน้องก้าว
น้องก้าวครับ
นี่ดูดี ดูมีเหตุผลสำหรับน้องที่ใช้ผ้าปูโต๊ะมาทำเสียง
ก็ไปแซวน้อง ก็ตอนแรกก็อยากเห็นน้องมาตั้งแต่เขาเล่นฮอร์โมน
วัยรุ่น
ตอนแรกๆก็ดูแบบ
แค่ดูผลงานสาบาน
ว่า ดูผลงาน
ดูผลงานอย่างเดียว
ดูผลงานผมจะอธิบายก่อนว่าตอนแรกก็ผมดูน้องเนี่ยก็แบบดูเป็นคนน่ารักน่ารักธรรมดาแต่พอดูไปดูมาอยากให้เป็นคนพิเศษมาก
โอ้ยจะมาดูอะไรตาต่ำมากเลยฉันนั่งอยู่ข้างๆไม่เรียกฉันเรียกก้าว โอ้ย สมองจะทำด้วยอะไรเหม
คิดดีแล้ว
ไม่ใช่สมองของเหมสมองของคุณนะครับ
น้องก้าวตอบว่าราศีมังกรนะคะพี่นัท
เหมือนกันเพราะ
พอพี่นัทเขาก็บอกเองว่าเขาขายของอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> ตอนนี้น่าจะมีคนติดต่อมาบ้างแล้วแหละ
ทุกวันนี้นะครับ ลงสระทุกวันนะครับ ชีวิตเนี่ยไม่ได้ร้องเพลงเป็นเรื่องรองแล้ว โพยืน
ใครๆก็อยากโลกเป็นสีชมพูแต่งานนี้ไม่รู้ว่าใครกันที่จะมีเกณฑ์ได้เจอเนื้อคู่เอาเป็นว่าไปฟันธงพร้อมๆกันเลย
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์จะเจอเนื้อคู่คือราศี มีคนตอบถูกนะครับ มีนครับ
เนื้อคู่เนี่ยแปลว่าคนที่เห็นแล้ว ไม่ใช่แปลว่าหื่นนะ แปลว่าสบายใจสุขใจ อยากจะร่วมชีวิตด้วย แล้วเมื่อได้พบคบหาแล้วมันจะเกิดปรากฏการณ์อย่างหนึ่งคือร่วมทุกข์ร่วมสุข แล้วก็เกื้อกูลเป็นกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์กำลังในทุกสถานซึ่งกันและกัน แล้วคุณอย่าเอาสารัถะในทางโหราศาสตร์ว่าหมอลักษณ์บอกว่าจะเจอใครคือเนื้อคู่ลงเอยเลยไม่ได้ต้องดูให้ดี เพราะว่าคุณที่เกิดในราศีมีนนั้นนะครับที่ว่าจะเจอคู่เนี่ย เป็นคนที่จะได้คู่ลักษณะ หนึ่งคู่เป็นคนช่างพูดช่างเจรจา สอง คู่เป็นคนที่พูดจาไพเราะเพราะพริ้ง สามคู่เป็นคนที่ขยันทำมาหากิน สี่คู่เป็นคนที่มีความสามารถในการติดต่อสื่อสารคอมมิวนิเคต เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นประถมเหตุสำหรับชาวราศีมีนที่ยังเป็นโสด หรือเป็นพ่อไม้แม่ไม้ เจอเมื่อไหร่ เจอมาแล้ว เจอเมื่อไหร่ชัดๆเลยอีกครั้งเข้าไปใกล้ชิด close up กันมากขึ้นในช่วงประมาณ12 มีนาคมนี้เป็นต้นไป แล้วรีบลงเอย รวบหัวรวบหางแต่งงานให้ถูกต้องตามประเพณี ก่อน 6 กันยายน นั่นแปลว่ามีโอกาสจะเป็นคู่แท้มากที่สุดส่วนรายละเอียดที่มากกว่านี้โปรดใช้วิจารณญาณในการพบคบหาคุยกันเอาเองเรียนรู้กันเอาเองเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์จะเจอเนื้อคู่ได้แก่ชาวราศีมีนฟันธงครับ
ต้องบอกว่าอินดี้เป็นคลื่นลูกใหม่นะละครล่าสุด กำลังจะ on ใช่ไหม
ครับ
ที่ถ่ายไป
กี่เรื่อง
ตอนนี้มีเรื่องหนึ่งครับ Cupid the Series ครับ
ของผมกำลัง on air อยู่แล้ว
ชื่อว่า
ของผมตอนรูปคมกามเทพครับ
รูปคมกามเทพ
เล่นกับวาวาครับ
วาวา
ใช่ไหมคนนั้นใช่ไหม
ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
เหรอ
อะไรขี่คอกันยังไม่ใช่เหรอ
ขี่คอตอนไหน
ขี่หลังขี่หลัง
อ๋อไม่ใช่ครับเป็นฉากในละครเป็นฉากในละคร
เป็นฉากในละคร
แต่ในฉากเป็นแค่ละครถูกไหมชีวิตจริงคือ
ชีวิตจริงคือ
ไม่มี
ไหมครับใช่ครับไม่มีครับ
จะมีได้ยังไงไปถ่ายรูปกับพ่อ
ทุกครั้งที่พ่อไปใช่ไหม
ทุกครั้งที่
พ่อไปทำงาน
ใช่ผมต้องคอยแอบไปด้วย
ไปด้วยไปทำอะไร
ไปช่วยยกของยกอะไรอย่างเงี้ย
ไปช่วยจัดท่าแบบไหมครับ
จัดครับ
เขาไปช่วยพ่อเขานะ
คนช่วยหรือยังคะ
เขาไปถ่ายแบบผู้หญิง
เขาถ่ายแบบเปลือย หนูเขาถ่ายนางแบบครับไม่ใช่หมาจู
ไม่เป็นไรค่ะน้องอินดี้บอกว่าชอบคนตัวเล็ก
จริงป่ะ
จริงครับจริง
อ่ะ
ชอบคนตัวเล็กแล้วก็คนไทยครับ
คนไทยถ้าลูกครึ่งฝรั่งไม่ชอบ
ดำไหม
จริงๆคือเราก็ชอบคนไทย
คน ดำชอบไหม
ไม่ครับ
ชอบขาวขาว
ครับ
ดำแล้วยังไงมันเป็นอะไรเหรอ ผมผิดแล้วจะผิดเหรอ
ไม่ใช่ เขาไม่ได้พูดถึงคุณ
ไม่ได้ว่า
สเปคของสาว
ขอโทษค่ะ
โอ้โหดูดิ
ถ้ามุดว่าเขาเก่งด้านภาษาจะดี
โอเคไหมโอเค
การสื่อสารเหมือนที่อาจารย์บอกก็ดี
จบการสื่อสารมาพอดีเลยค่ะ
ก็บอกว่าอินดี้ช่วงนี้ทำงาน
ทำงาน
พ่อแม่หวังให้ทำงาน
เป็นไงได้ทำงานออกมาแล้วเป็นไงบ้างพอใจแค่ไหน
พอใจครับเป็นเหมือนอีกบ้านหลังหนึ่งที่เราไปเจอเพื่อนเจอพี่เจอน้องอะไรอย่างนี้
ถ้าถามแฟนคลับว่าชอบอินดี้ตรงไหนมีเสน่ห์ตรงไหนชอบตา ชอบตาอินดี้
เป็นคนตาแล้วดูหวานมีความสุขเป็นตาหวานตานะเจ้าชู้ก็ได้นะจริงๆแล้วเราจะบอกว่าตานี้เจ้าชู้ก็ได้ ลองให้จ้องดู
จ้องอะไรจ้องอะไร
ภาพมือหนูต้องจับอย่างนี้อย่างนี้ อันนี้หนูอย่างนี้
ขอโทษค่ะน้องก้าวทำอะไรทำไม่เป็นเหรอเดี๋ยวพี่ทำเยอะ
มันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นนี่คือการแสดง
การแสดงลูก
นี่คือ
การแสดงลูก ดูแววตากล้อง close up ที่แววตาของพระเอกนะครับ นางเอกนะครับมาถึงตรงจุดนี้ หนูพูดคำว่า กว่าจะฝ่าฟันเตี้ยมาได้
ฉันจะผ่านเตี้ยมาได้
มันก็คุ้มค่าครับ
มันก็คุ้มค่าครับ
จ้องระหว่างนี้กล้อง close up หันมองทางนี้หน่อย
ตาสวยตาสวยตาน้องสวยจับตาจับตา
กล้องตัวนี้ close ไขว้ มองรู้สึกจริงๆ ใจกำลังรู้สึกนี่กูเหมือนป้าแจ๋วไหมใจกำลังรู้สึก นิกกี้
ไม่ได้ใช่ไหม
ป้าไม่ทำ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องก้าว
เดี๋ยว
ขอบคุณน้องก้าวครับผม
ขอบคุณน้องก้าวด้วย
ต่อจากนี้ไปละครมายัง on air อยู่แล้วมันมีเรื่องใหม่มายัง
ก็มีครับตอนนี้มีของพี่แอนทองครับ
แอนทองผสม
ลิขิตรัก
เป็นบทแบบที่มันหลากหลายขึ้นไหมคะ
หลากหลายครับเรื่องนี้ผมเป็นเจ้าชาย
ต้องบอกว่าอินดี้เป็นอีกคนหนึ่งเป็นคลื่นลูกใหม่
ก็เป็นลูกหลานของคนในวงการบันเทิงด้วยนะครับที่เราเคารพรักกันเป็นพี่น้องนะฮะขอบพระคุณนะครับผมอินดี้ขอให้เจริญเจริญ
ขอให้ประสบความสำเร็จลูก
ครับผม
ตอบถูกไปทั้งหมด
6 คน
นะคะ
มีพี่หยาดพี่เชอร์เบลพี่กิฟซ่าพี่ข้าวโอ๊ตพี่ต๊อกแล้วก็พี่แจ็คนะครับ เอ้าเรื่องหน้า
ต่อไปจะเป็นอะไร
เป็นเรื่องอะไรก็ได้พักแป๊บนึง
สักครู่
คือน้องเป็นคนตรงๆนะฮะตรงไหนก็น่ารักไปหมด 9อ๋อไม่มีอะไรจ้ะพอดีเห็นว่าน่ารักเลยอยากเรียกชื่อ
เอาจริงๆนะแอฟริกาฝนตกมากเลยฝนไม่ตกเลยช่วงนี้ไม่มีน้ำแห้งแล้ง
ไม่มีฝนเลย
ไม่มีฝนเลยโอ้ยหิวน้ำ
เวลาสมมติว่าเราเห็นพวกยีราฟมาเราจะส่งเสียงไอ้ยีราฟมา